ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ เชลซีนะคะแถลงคว้าตัวยอร์เยเปโดวิชนะคะ ผู้รักษาประตูชาวเซอร์เบียมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วค่ะ ทัพสิงห์บลูนะคะ เปลี่ยนแปลงนายประตูทีมชุดใหญ่ทั้งมือ 1 และมือ 2 ในฤดูกาลนี้นะคะ หลังจากที่พวกเขาเนี่ยปล่อยเอดูอาร์เมนดี้นะคะย้ายไปค้าแข่งกับอัลอาลีในซาอุดิอาระเบีย และเพิ่งจะปล่อยตัวเกปาอาริซาบาลากานะคะไปร่วมทีมเรอัลมาดริดนะคะ หลังจากที่ทีมได้ตัวโรเบิร์ตซานเชสนะคะจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนมาร่วมทีมค่ะ และสำหรับตัวเปโตวิชเองนะคะ ก็เคยร่วมทีมกับ New England Revolution นะคะใน Major League Soccer นะคะเมื่อปี 2022 ลงเฝ้าเสาให้กับทีมทั้งหมด 48 นัดนะคะ เก็บไปทั้งหมด 15 คลีนชีตและยังเคยลงเล่นให้กับทีมชาติเซอร์เบีย 2 เกมนะคะ โดยจะเข้ามาเป็น backup ในทีมของมาริชิโอ โปเชติโนนะคะ ด้วยค่าตัว 16 ล้านยูโร พร้อมเซ็นสัญญาถึงปี 2030 พร้อมกับออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ปีค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่ 2 กันเลยนะคะอัลอาลีนะคะสโมสรดังในซาอุดิอาระเบียนะคะ ประกาศคว้าตัวกาบี้เบกานะคะมิดฟิลด์ดาวรุ่งนะคะ จากเซลตาบิโกไปร่วมทีมค่ะ ซึ่งดาวเตะวัย 21 ปีคนนี้นะคะ ตกเป็นเป้าของทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปนะคะ ในซัมเมอร์ทั้งลิเวอร์พูล เชลซี และเปแอสเชรวมถึงใกล้เคียงที่จะย้ายไปค้าแข่งกับนาโปลี แต่ว่าสุดท้ายนะคะ การย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ และเป็นสโมสรดังจากซาอุนะคะ ที่เข้าเจรจาคว้าตัวนักเตะไปร่วมทีมค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่ 3 กันเลยนะคะ อินเตอร์มิลานนะคะ ประกาศคว้าตัวอเล็กซิส ซานเชสนะคะ กลับมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวนะคะ ซึ่งแนวรุกวัย 34 ปีคนนี้นะคะ ย้ายจากทัพงูใหญ่ไปร่วมทีมโอลิมปิกมาร์เซนะคะ เมื่อซัมเมอร์ปี 2022 ก่อนทำไปทั้งหมด 18 ประตูนะคะ จากการลงทั้งหมด 44 เกม รวมทุกรายการนะคะ ให้กับทีมแดนฝรั่งเศส และตกลงแยกทางกันด้วยการยินยอมของทั้งสองฝ่ายนะคะ ก่อนจะเป็นอินเตอร์ที่รับตัวอเล็กซิสนะคะกลับมาร่วมทีมอีกครั้งด้วยสัญญาระยะสั้น และตอนนี้นะคะมาร์เซนะคะก็ได้ตัวฮัวคินคอเลล่านะคะ แนวรุกทีมชาติอาร์เจนตินาของอินเตอร์สลับขั้วไปร่วมทีมค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และเรามากันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะซาดิโอ มาเน่นะคะ แนวรุกจากอัลนาเซอร์นะคะ ออกอาการงุนงงนะคะ หลังจากเจอคู่แข่งที่มีหน้าตาเหมือนเพื่อนร่วมทีมนะคะ ซึ่งปรากฏแล้วว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นพี่น้องฝาแฝดกันค่ะ ซึ่งในเกมนี้นะคะเป็นเกมที่อัลนาเซอร์นะคะถล่มอัลฟาเตนะคะขาดลอยไปที่ 5-0 นะคะ ด้วยแฮตทริกของโรนัลโดนะคะ และอีก 2 ลูกจากมาเน่ค่ะ พาทีมเก็บชัยชนะในลีกนัดแรกไปได้อย่างสวยงามนะคะ ซึ่งก่อนเริ่มเกมเนี่ยก็ได้มีการเดินจับมือกันของระหว่าง 2 ทีมนะคะ และมาเน่เนี่ยก็ได้ไปทักทายกับยาเซมราจามีนะคะ ผู้ที่เป็นพี่น้องฝาแฝดกับอาลียาจานะคะทำให้เจ้าตัวเนี่ยถึงกับผงะแล้วก็มีอาการมึนงงนะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าช็อตนั้นนะคะ ก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนบอลในโลกโซเชียลได้เป็นอย่างมากเลยค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะ ตามรายงานตอนนี้นะคะลุคชอนะคะแบ็กซ้ายตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะส่อแววว่าต้องพักยาวถึง 2 เดือนจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะคะ ก่อนหน้านี้ปีศาจแดงออกแถลงถึงอาการเจ็บของฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษนะคะ ต้องพัก 1-2 สัปดาห์ แต่ดูเหมือนว่าอาการจะรุนแรงกว่าที่ทีมคาดเอาไว้นะคะทำให้อาจต้องพักนานถึง 2 เดือนเลยค่ะ ซึ่งการบาดเจ็บของชอนะคะทำให้ยูไนเต็ดเนี่ยต้องเจอปัญหาในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะคะ เนื่องจากตัวสำรองอย่างไตเรลมาราเซียนะคะ ก็ร่างกายไม่พร้อมที่จะลงสนามเช่นกัน ซึ่งคาดว่าจะเป็นดิโอโกดาโลนะคะ ที่ได้ทำหน้าที่แทนค่ะ ซึ่งในแมตช์เมื่อคืนนี้นะคะ ก็เอริกเทนฮากก็เลือกที่จะใช้แบ็กขวาทั้ง 2 ตัวนะคะ ในการลงและเอาไปเล่นแบ็กซ้ายแทนค่ะ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะคะ และถ้าใครนะคะอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย